อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ในตัวอำเภอเมืองสายบุรีเหมือนกัน แต่ว่าเราจะพาทุกคนมากินเนื้อย่างกระทะนะคะ อยู่ที่ร้านยากินิกุเนื้อย่างโคขุนค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ เบสชื่ออะไรคะ
ฮาฟิดอาลี
ฮาฟินอาลีเป็นเจ้าของร้านที่นี่ใช่ไหมคะอ๋อ
อย่า
ร้านที่นี่เปิดมานานแค่ไหนแล้วอะคะ
ก็เกือบ 2 ปีแล้ว
เกือบ2 ปีชื่อร้านว่า
อย่าเกือบสองปี SB Restaurant Steak House
สเต็กเฮาส์ใช่ไหมคะ
อย่า
ที่นี่นะ หลักๆแล้วจะเน้นเรื่อง
เป็นเนื้อเป็นหลัก
เป็นเนื้อย่างใช่ไหมคะ
เป็นเนื้อเป็นหลักอ๋อมีเมนูเนื้อเป็นหลัก
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
ก็ถ้าเป็นปิ้งย่างยากินิกุเนี่ยราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่249
อ๋อ 249เริ่มต้นใช่ไหมคะ
ครับ 249ครับ ก็จะทานได้ประมาณ2ถึง3ท่าน
อืมและ
แล้วก็เซตใหญ่ก็จะเป็น449จะทานได้4ถึง5ท่าน
อืมค่ะ
ครับ
นอกจากเนื้อกระทะเนี่ยแล้วค่ะยังมีเมนูอีกอื่นอีกไหมคะ
เมนูเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
ครับ แล้วก็ อาจจะเป็นเนื้อกระทะย่างเนย
อ๋อ
มันจะเป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นมาเอง แต่ว่าเราก็จะปรุงมันเหมือนกับ
อ่าฮะ
สุกี้แห้ง
อืม
โดยที่ใช้เนื้อเนี่ยเนื้อที่ผมเรียกว่าเนื้อกระทะเนี่ยเพราะว่าผมใช้สูตรหมักพิเศษ
อ๋อหมักเอง
หมักเอง
สูตรทางร้าน
เพื่อให้มันนุ่มใช่แล้วก็กินเหมือนกับสุกี้แห้งก็อีก
อ๋อ
signature หนึ่งของร้าน
เดี๋ยว
อย่า แล้วก็จะมีสเต็ก
เอาสเต็ก เหลือ
ตอนนี้สเต็กของเราก็จะมีอยู่ประมาณตอนนี้เหลืออยู่
เหลือเยอะได้
4 ส่วน 4 ส่วนไอตัวนี้คือ tenderloin เนาะ tenderloin เนี่ยก็คือสันใน ซึ่งเป็นส่วนที่นุ่มที่สุดที่ถืออยู่เนี่ยก็เป็น ribeye
อืม
ไอตัวนี้จะเป็นสันนอก จริงๆ รูปทรงสันนอกเนี่ยมันจะไม่ใช่วงกลมแบบนี้ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นวากิว มันเป็นเนื้อวากิวไง พอมันเป็นเนื้อวากิวปุ๊บเราก็เห็นว่าวัววากิวมันไซส์เล็กไง สันในมันก็เลยเล็กตามลง พอสันในมันเล็กปุ๊บเราก็มาม้วนให้มันกลม แต่ตัวนี้มันคือสันนอกไม่ใช่สันในตัวนี้มันคือสันนอก
อ๋อ
เรามาม้วนให้มันกลมเราจะเห็นว่ามีไขมันของสันนอกอยู่
อืม
เนี่ยเขาเรียกว่า striploin striploin ตัวนี้เป็นวากิวนะ ถ้าลายแบบนี้คือวากิวแน่นอน
เวลาใครจะกินสเต็กเอาจะกิน
อยากเลือกชิ้นไหนเลือกได้เลย
อืม
ส่วนตัวนี้ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นเนื้อทีโบน ทีโบนที่เราแกะสันในออกแล้ว เนี่ย
อันนี้เป็นชุดอะไรคะ
อันนี้จะเป็นชุด 449 จะเป็นชุดใหญ่
ค่ะ
ทางร้านเราจะมี 2 ชุดก็คือ 249 แล้วก็
อืม
449
อืม
อันนี้ชุดใหญ่เราจะมีชุด à la carte 69 บาท 2แล้วก็ที่เหลือนี่คือ
อืม
60 อันนี้ 29 บาทอ่ะจะได้ 5 แล้วก็ผัก
อืม
2
ผักสองใช่ไหมคะ
พร้อมน้ำจิ้มน้ำจิ้มคือสามารถเติมได้ตลอด
อืม
แล้วก็มีพวกส้มตำอาหารตามสั่งเบอร์เกอร์ สเต็ก อันนี้คือราคานอก
อันนี้ ราคานอกอ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เนื้อเนี่ย คือก้าบอกว่าเนื้อทุกส่วนเนี่ยคือทางร้านแบบ
จะ dry age หมดเลย จะเป็นเนื้อไดเอทไดเอทจริงก็คือนุ่มเหมือนกันทุกส่วน
อืม
แค่ว่าลวดลาย
อ่า
ใช่แค่ลวดลายมันราคามันจะต่างกันที่ความนุ่ม
อืม
ระดับความนุ่มแล้วก็ลวดลายของมัน
อ่า ค่ะ บางคะที่นี่เปิดกี่โมงคะ
ที่นี่เราเริ่มเปิดตั้งแต่ 11 โมง
11 โมง
ไปจนถึง 2 ทุ่ม
แล้วก็ปิดเปิด
แล้วก็ปิดครับผม
เปิดวันหยุดนะคะ
วันหยุดวันอาทิตย์ครับ อยากจะเชิญชวนให้มาชิมเนื้อที่เราคิดว่า ไม่สามารถหากินได้ใน3จังหวัด แต่ว่า เราเชื่อว่าที่นี่มี ซึ่งเทียบเท่ากับของในห้างได้เลย
อืม
เราเปรียบอย่างนั้นได้เลยอยากให้มาลองดูก่อน